27เหรอคะพี่หลิงอายุ26ปีนี้น่าจะเท่าไหร่อะ95วันเกิด เกิดพฤษภาวันที่11ปีนี้เท่าไหร่ เหนื่อยไหมคะ แสดงละคร ก็ ใช้ได้อยู่ค่ะ มหาโกยาโย is mean I love you มหาโก ไคโย ใช่ไหม แวะมาคุยมีใครอยากถามอะไรไหมคะไม่รู้จะคุยอะไร ไปเอาพี่แม็กมาไลฟ์ พี่แม็กเคยเข้ามาดูไลฟ์สดของเราไหมเนี่ย นางเป็นหนุ่มธุรกิจแล้วแบบ นางต้องดูแลธุรกิจของตัวเอง ฝันดีนะคะใครที่แบบกำลังจะนอน3 ทุ่ม วันนี้ก็ได้นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืนได้นอน 3-4 ชั่วโมง น่ารักกุนปูมู น่ารักกุนน่ารักกุน ปุยมุย ใช่ไหม มันต้องอ่านแบบนี้เนาะ ปุยมุย เกินปุยมุย ฟันสวยจังฟันไม่สวยหรอกกำลังจัดฟันอยู่หี Hi from Cambodia. Hi ชอบเพราะว่าดูมักกะลีที่รักก็อยากจะใช่พอละครจบแล้วแบบอยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ชอบตัวละครที่รักนะคะที่แบบชื่นชอบ รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆขอบคุณนะคะ มี อะไร จะถามอีกไหม 3 ทุ่ม 13 นาที จัดฟันแบบใสใช่ไหมใช่ค่ะหลิงจัดแบบ Invisalign ซึ่งก็2 เดือนกว่าๆก็จะจัดเสร็จแล้ว แม่เนตรสวัสดีค่ะ คิดถึงแม่จังเลย เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เจอแม่ ตอนนี้เริ่มปรับตาไม่ไหวแล้ว Hi เหล่ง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  Hi พี่แม็กจะมาไหม ถ้าโพน่ารักน่ารัก คือตอนนี้ตาพี่เริ่มไม่ไหวแล้ว อ่ะมา หนึ่ง สอง สองคือยังไงอะ สองท่าพอไหม เป็นคนจีนใช่ไหม หลิง ปัง เกิดที่ฮ่องกงค่ะ รู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะ Hi from Vietnam. <laughs> Hi. วันนี้พี่สอนผู้ชายทั้งประเทศเลยค่ะ <laughs> อยู่ๆที่เราก็เก่งขึ้นมาเนาะ ดูทีวีเยอะแหละ ไม่งั้นก็เล่นโทรศัพท์เยอะ ไม่งั้นก็คืออาจารย์แทนสอนดี มีอยู่3อย่าง <laughs> ซึ่งก็น่าจะมาจากการดูทีวีเยอะ มีคนถามว่า พี่หลิงชีวิตจริงเหมือนตัวละครไหม เหมือนตัวละครกี่เปอร์เซ็นต์ หลิงก็ไม่รู้อ่ะ ก็มีส่วนเหมือนอยู่นะ ถ้าเท่าที่ฟังจากคนอื่นอ่ะ คนอื่นบอกว่าเหมือน แต่ในใจความรู้สึกหลิงอ่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนมาก ไม่รู้อ่ะ ต้องถามพี่ๆเขาดูละครมักกะลีที่สนุกมากขอบคุณค่ะคุณหมออ้ำเพราะเนี่ยเราใส่ตลอด <laughs> หลิงใส่อินวิสไลน์ตลอดนะคะ คุณหมอน่าจะเข้ามาเช็คหรือเปล่า <laughs> ว่าเราใส่หรือเปล่า เราใส่นะคะ ติดตามขอบคุณนะคะโอ้ตอนนี้ก็ถือว่าดึกอย่าง สามทุ่ม 17 นาที มันเป็น character ใช่ มันเป็น character ที่แบบ น่ารักอะที่รักเป็นคนน่ารักมาก เราไม่รู้ว่าเราจะน่ารักเหมือนที่รักหรือเปล่า คิดถึงเหมือนกัน มีคนถามว่าที่รักกินน้ำยาปรับผ้านุ่มเหรอคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราหอม อ๋อ ที่เรามีกลิ่นหอม โทนี่ถามว่าเราให้ทำไม เราไม่ได้ร้องไห้ค่ะ มาเลเซีย หนูดู 1 ถึง 3 สงสารที่รักร้องไห้ตามเลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ มีละครอะไรต่อจากนี้อีก มีหมอหลวงค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เปิดค่ะ ก็เลยรอติดตามนะคะ คือคอมเมนต์อ่านแล้วแบบ รู้สึกน่ารักอะ ก็เลยยิ้มไปกับคอมเมนต์ พี่หลิงไม่สบายหรอคะ เปล่า เราไม่ได้ไม่สบายค่ะ เราแค่ง่วงนอนเฉยๆ รอ support นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย มีภาษาเกาหลีด้วย อ่านไม่ออก อี พีตา ใช่อ่านอย่างนี้ปะ จิ้นพี่หลิงกับฟลุกได้ไหม จิ้นได้ไหม จะดีเหรอ จิ้น มีใครจิ้นเงือกกับช้างบ้างไหม เราจิ้นนะ <laughs> มันน่ารัก Hi from HK Hi พักผ่อนนะคะ รอผลงานใหม่ๆเลย ขอบคุณค่ะ ถ้าที่รักอ่านเม้นหนู ต้องทำตาวิ้งวิ้งให้ดูค่ะ ทำตาวิ้งวิ้งยังไง มักกะรี ที่รัก I love you from here in Philippines. Thank you.
มีภาษาญี่ปุ่นด้วย คอนนิจิวะ เคยเรียนแล้วแต่ว่าอ่านไม่ออกแล้ว ไฮ อาริกาโตโกไซมัส ขอบคุณใครที่แบบ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไทยหรือว่าที่ต่างประเทศ เดี๋ยวอีกประมาณ 5 นาที 5 นาทีเยอะไปไหม 5 นาทีก็จะไปนอนแล้ว ฟันขาวมากค่ะ จริง หลิงฟันขาวมาก แล้วหลิงก็เพิ่งรู้ตัวตอนที่พี่จันจิทัก แล้วคนส่วนมากก็จะคิดว่า หลิงฟันขาวเพราะว่าไปทำ Invisalign หรือว่าฟอกสีฟัน พี่หลิงพูดภาษาไหนได้บ้างคะ ก็จะมีไทย อังกฤษ แล้วก็จีน ฮ่องกง เกาหลีอ่านออกได้นิดๆ ญี่ปุ่นก็ลืมเกือบหมดไปแล้ว ที่รัก how much language can you speak? Many people ask these questions today. Actually, Thai, English, Cantonese, and Mandarin. A little bit Korea and Japanese. 안녕하세요. 저는 하은입니다. 하은 เป็น선생님ตั้งให้อะพี่แม็กอายุเท่าไหร่คะ อันนี้หลิงไม่รู้เลย พี่แม็กอายุ32หรือว่า33นี่แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ พี่หลิงเล่น TikTok ไหม ไม่ค่อยเล่นเลย พูดจีนให้ฟังหน่อยค่ะ พูดฮ่องกงให้ฟังหน่อย ทุกคนคืออยู่ดีๆจะให้หลิงพูดแบบหลิงก็ไม่รู้จะพูดอะไร ต้องถามมาก่อน หลิงถึงจะตอบได้ อยู่ดีๆให้พูดก็ไม่รู้จะพูดอะไร กี่นาทีแล้ว พี่หลิงเคยไปประเทศไหนบ้างคะ เคยไปประเทศ ก็ไม่ได้เยอะนะ เคยไปจีน ฮ่องกง ไทย เกาหลี ญี่ปุ่น ประเทศขอนแก่นได้ไหม ประเทศขอนแก่น ประเทศบึงกาฬ เอ๊ะ ประเทศกาญจนบุรี ประเทศ ก็แถวนี้ก็ไปหมด ประเทศพัฒนา พัทยา แต่ว่าหลิงเป็นคนชอบเที่ยวไทยนะ หลิงรู้สึกว่าที่ไทยอ่ะมีที่เที่ยวเยอะ ก็เลยแบบชอบมาก จิ้น พี่หลิงกับฟลุก ทำไมหลิงขอถามได้ไหมคะว่าทำไมถึงจิ้นหลิงกับฟลุก อันนี้หลิงไม่เข้าใจหลิงก็เลยถาม รักทุกคนภาษาฮ่องกง So sad. Standing hunk and kiss from Philippines to Thailand. Thank you. You're so sweet. Rinkan. Thank you. <laughs> Five kiss. แตงโม พอเรื่องนี้ออกไปก็จะไม่มีใครจำชื่อหลิงได้หรือเปล่า ก็จะเรียกที่รักแตงโมผลไม้ <laughs> เพราะว่าเห็นรูปพี่ฟลุ๊กโพสต์ใน IG ตอนจับมือกันค่ะ <laughs> อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ทรงผมหลิงถ่ายละครไหมคะ หรือว่าอะไร ใช่ ทรงผมนี้ก็คือเพิ่งไปถ่ายละครมาค่ะ และยังไม่แกะ และก็จะนอนทรงนี้ เพราะว่าเหนื่อย อยากนอน ง่วงนอน ง่วงนอนมากค่ะทุกคน ที่รักไม่ไหวแล้ว <laughs> น่ะ คุยไปคุยไป สามทุ่มครึ่งแหละ ถึงเวลาที่จะนอนสินะ เนี่ย สามทุ่มครึ่งหลิงจะนอนนะทุกคน แวะมา จะบอกว่าละครมักกะลีที่รักใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามกันนะ ใครที่ รอดูจบแล้วดูย้อนหลังทีเดียวก็ถึงโอกาสของพวกคุณแล้วค่ะ แต่ก็ ดูสดก็ดีนะ หลิงรู้สึกว่าดูในทีวีภาพสวยกว่า สีจะสวยกว่าดูใน โทรศัพท์ โอเค อ่านคำถามสุดท้ายดีกว่า มันจะสุดท้ายไหมเพราะเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ Pink or white Pink พี่หลิงชอบตุ๊กตาไหมในชีวิตจริงก็ชอบค่ะ แต่ว่าหลิงเป็นคนแพ้ฝุ่น ถ้าตุ๊กตาเยอะๆต้องแบบซักบ่อยๆ ฝันดีนะคะทุกคน โอเค มีอะไรจะทำอีกไหม ง่วงนอนไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนไม่ไหวแล้ว พี่หลิงไม่อ่านหนูสักหน่อยสักอะไรคะ โอ้ยขอโทษค่ะ นี่อ่านแล้ว อ่านแล้วนะคะน้อง อย่าน้อยใจนะคะ โอเค ขอไปนอนแล้วนะคะทุกคนไม่ไหวแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะคะ มักกะลีที่รัก จบจันทร์หน้า โอเค ฝันดีนะคะทุกคนรีบไปนอนกัน แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาไลฟ์สดบ่อยๆ ให้ได้คุยกันนะคะ 又或者係未睇我嘅劇，都多謝你 follow 我嘅 IG，thank you。Okay, everyone, good night, everyone. Thank you for follow my IG and watching Makali the Love Tree นะคะ and sending hugs and kiss from Philippines, from Cambodia, from Myanmar. Thank you so much. Bye.